ทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง eye gamer นั่นเองเย้ๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox นะคะ แต่ด่านนี้สีจะออกแบบพาสเทลพาสเทลนะคะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้คลิปนี้กันด้วยนะคะทุกคนไป หายใจก่อนไปเราไปเล่นกันเลย จิ๊บ ไปเราจะกระโดดนะคะ ด่านนี้สีค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ สวยเป็นพาสเทลใช่ไหม นะคะไปเดี๋ยวไอค่อยๆเดินไปกันเลยนะ ค่อยเดินไปก่อนเลยนะคะ โอ้นี่เขากระโดดเองเลยเหรอ Let it go Let it go อ้า เฮ้ยทุกคนด่านนี้แปลกนะคะ คือตกปุ๊บผมไม่ ขาดนะคะ ปกติด่านหนึ่งที่เราเล่นเวลาตก ผมจะขาดนะคะด่านนี้ผมไม่ขาด คือด่านนี้ค่อนข้างจะมีไม่เยอะใช่ไหมหรือเยอะไม่รู้เหมือนกันนะคะป่ะเดี๋ยว เล่นกันเลย It's so cute เดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะใช่ไหม ว้ายทุกคนเราเกือบตกเราไม่ได้กดกระโดดอะเราไม่เราไม่ได้เผลอ เราลืมกดกระกดกระโดดเนี่ยทุกคน นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มไปเลยนะคือเขาให้เราเลือกเหรอ อ๋อนี่ไม่ต้องเลือกแกได้เลยชิวๆหรือเปล่า อ๋อคือเราจะตายอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็คือหนูก็ไม่ต้องเลือก นะคะไปเริ่มเล่นกันเลย อันนี้มีทั้งหมดกี่ด่านเราไม่ได้ดูนะคะเรา ไม่รู้นะ อ๋อนี่คือเขาบอกว่าเราถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วเราก็จะเห็นเลขเก้าไหม จะใช่หรือเปล่า อ๋อนี่ใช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 ่ทุกคนใช่ นะเมื่อกี้แหละค่ะ เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเกือบโดนละ คนเราเจอเพื่อนเหมือนเราเลยทำไมตัวผู้หญิงแขนไม่ขาแขนขาไม่ค่อยใหญ่ เพื่อน ฉันไปก่อนนะ เธอก็ค่อยเดินทำไม เพื่อนก็ค่อยเดินนะคะน่าจะกลัวตก อ่ะเดินไปเลยเย้ทุกคนคือเราไม่เคยผ่านอะไรที่ผ่านติดต่อกันขนาดนี้ ว้าย นึกว่าจะไม่ยืนขึ้นมาแล้วนะคะ ติดตามช่องให้อายด้วยนะอุ้ยทุกคน
อยู่ที่หน้าเลย
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ อึ๊บโอ๊ย ไปทุกคน ได้ โอเค อุ้ยทุกคนชัดชัย มาเราจะไปแบบไม่ลีลา นะคะ ง่ายๆอ่าง่ายๆอุ้ยทุกคนเราเห็นเพื่อนเราด้วยนะคะตกลงไปแต่น่าจะไม่ใช่เพื่อนเราแหละ จะเป็นบอทอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ เราก็ไม่รู้นะคะ โอเคป่ะเราค่อยๆเดินปิงลงไปเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน จะไม่ค่อยๆทุกตอนก็ได้นะลูกเล่า เรา ก็กระโดดอะจึ๊บอันนี้น่าจะไม่ใช่แบบสีรุ้งนะคะน่าจะเป็นแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรพาสเทลหรือเปล่าคะ น่าจะใช่ อ๋อทุกคนมัน มันจะขาดไปเรื่อยๆ ทุกคน แล้วก็ค่อยๆงอกขึ้นมานะคะเรามาถึงด่านที่สิบเจ็ดแล้วนะ แต่ทุกคนเห็นภาษีมันก็แบบเราเราเหยียบบล็อกไหนเราก็ไอ้ เนี่ยทุกคนมันเริ่มแล้วมันก็ replay ใหม่จ้า อันนี้น่าจะเป็นลูกศรกลากระบาดนะคะหรือถ้ามองอีกแนวหนึ่งก็จะเป็นบวกนะคะ <laughs> เพื่อนเราตกไปแสดงว่าข้างหน้าของเขาต้องเป็นอุปสรรคยาก นะคะค่ะ ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องของอายด้วยนะคะจะได้เจอแต่คลิปสนุกๆนะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกกันมาได้นะคะ เดี๋ยวนี้อาเล่นเก่งหรือยังทุกคนไม่ค่อยไม่ค่อยตกบ่อยนะคะแต่ตายบ่อย อุ้ยอายลืมกดกระโดด ผู้ผู้หญิงนะคะแขนจะดูอุ้ยอันนี้ยอมรับเลยเห็นผู้หญิงเนี่ยจะแขนไม่ค่อยใหญ่เหมือนตัวเล่นผู้ชาย เหมือนกันตาย <laughs> ตายเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวใช้สมาธิแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่ะเล่นเกมอะไรก็คอมอุ้ยว่าแล้วลืมกดกระโดดอ่ะ เออเห็นไปก่อนอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอยอมรับขอแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะว่า ไม่ได้กดกระโดดจ้า อีกครั้งหนึ่งสมาธิต้องมาแล้วขอไม่ค่อยพูดนะคะเพราะผ่านด่านนี้ไป โอ้ยทุกคนเราลืมกดกระโดดอีกแล้วไปต่อเรื่อยๆ ไปกระโดดไปเรื่อยๆ เย้ผ่านแล้ว ยากนะทุกคนขอบอก ว้ายลืมพลิกด้าน เดี๋ยวดูลูกศรลูกศรขอให้ไปฝั่งนี้ เพื่อนไม่กระโดดล่ะ เพื่อนเขาคง ไปเดี๋ยวทุกคนเราจะเริ่มไปกันเลยนะคะ อืมไอรอบๆไอข้างๆน่าจะโดนไม่ได้นะคะ ตอนแรกเราผ่านตรงนั้นแล้วเราก็รอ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 เดิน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 มาตลอดมาฝั่งนี้แหละ ทุกคนเราเห็นเพื่อนเรามาตรงนั้นด้วยเริ่มกระโดดเริ่มเดินแล้ว เพื่อนเราเก่งมากเลยนะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อเรื่อยๆว่าบางครั้งที่ไม่ค่อยพูดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าสมาธิเราไปอยู่ไปกับเกมแล้วนะคะ นะคะไปค่อยๆกระโดด โอ้ย ข้างหน้า เรามาถึงด่านที่สามสิบแล้วนะคะด่านนี้น่าจะมีถึงเท่าไหร่เราก็ ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเรื่อยๆเลยเราจะไป ยาวๆทำไมเมื่อกี้ไอเนี่ยหน้าจอเป็นอย่างนั้นนะ อยากให้เล่นด่านอะไรคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนเลยนะคะ ไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆอย่ากลัวอะไร อย่ากลัวอะไรอุปสรรคไม่ได้ทำให้เรากลัว อุปสรรคไม่ทำให้เรากลัว นะคะตกอีกแล้วค่ะ อุ้ยเราโดนเหรอน่าจะโดนนะคะทุกคน ดูแล้วน่าจะโดนนะ ไปต่อเรื่อยๆกันเลย อ้า ตกตกเออขอโทษด้วยเสียงจะแหลมไปนะคะ คือทำไมต้องมีวงกลมไปด้วยทำไมไม่สร้างวงให้มันเป็นวินวิททำไมต้องทำแค่ขอบขอบ ไปค่อยๆไปกันเลย อืมไม่ค่อยพูดนั่นแหละอีกแล้ว นะคะโอมทุกคนเหลืออีกไม่กี่อันเราก็ไปอะไรกันได้แล้ว เราเจอเพื่อนเราเห็นเพื่อนตกลงไป เราจะเห็นทุกคนอาจจะไม่เห็นค่ะแต่ถ้าเป็นตัวของอาที่เล่นเองเห็นนะคะ เราเดาว่าสีนี้ ก็สลับไปด้วยสีนี้ แล้วก็จะสลับไปด้วยสีนี้ ก็จะตรงไป ไม่ใช่ ไปสีเหลือง แล้วก็ไปสีม่วง ก็ไปสีนี้ ก็ไปสีนี้ อ๋อ คือมันจะไปแบบช้าๆ อ๋อ อันนี้คือเราต้องการค่อยๆกระโดด ใช่ไหม อันนี้จะมีสีพาสเทลเยอะมากเลยนะคะ เป็นสีชมพูม่วงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียวฟ้า น่าจะเป็นสีพาสเทลนะคะทุกคนตั้งแต่ดูหน้าปกก่อนมาเล่นนะคะ คืออะไรคืออะไรอะทางเดินเฉยๆ เรามาถึงด่านที่สี่สิบแล้วค่ะ สี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ค่อยเดินอ้าทุกคนเราตก เอออืมไปทางไหนไปทางนี้นะคะ ทุกคนเราตกอะ ค่อยๆกระโดดไปนะคะทุกคนเราจะใช้สมาธิกับเกมเนี่ย ค่อนข้างสูงนะคะ โอ้ ตกเหมือนเพื่อนเลย เอ๊ะเดี๋ยวใต้คอเรามีอะไรเขียวๆด้วยค่ะเราเป็นเลโก้ ไม่ได้กดกระโดดอีกแล้ว ก่อนที่เราเราต้องเล่นนะคะและเรา ต้องกดกระโดดต้องมองก่อนที่เราจะกดกระโดดเราต้องมองให้ดีนะคะว่ามือเรา อยู่ใกล้ๆกับตรงที่ต้องกดกระโดดแล้วเพราะบางทีมือเราแบบ ไม่ได้ทันมองไปกดกระโดดอ่ะมันก็ไม่กระโดดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ออกอีกสองอีกสองด่าน สองด่าน ค่อยๆเดินกันไปเลยนะคะ นะคะค่อยๆเดินกันไปเลยนะคะ คือผ่านแล้วเหรอเย้ทุกคนหรือใช่หรือไม่ใช่ อ๋อมีอีกอ๋อ ก็จบแล้ว ว้ายอ้ายปาดตัวฉันเอา เก่งจังเลยเพื่อน โอ้ย เดี๋ยวจะแตกตามเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนยากอะ ไม่ค่อยยากแล้วไม่ค่อยยากแล้วไม่ค่อยยากแล้ว ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว ยากแล้วนะคะ เลือดแล้วเลือดฉันห่วงเลือดโอ้ คน เราว่ากว่าเราจะผ่านด่านนี้ มันเป็นอุปสรรคที่ยากมากๆเลย เราก็กลัวจะโดน เลเซอร์นะคะทุกคนเอ้ย ลงได้แล้วลงได้แล้วลงได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยอีกแบบอีกนิดเดียว โอ้ยทุกคนจะอยู่ข้างหน้า ได้เถอะ ไปตามเพื่อนดีกว่า เพื่อนเก่งจัง เย้ ทุกคนเลือดเราค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันเลยอะจุกอะจุก นะคะค่อยๆเดินไปแล้วเรามาถึงด่านที่สี่สิบแปดแล้วนะคะทุกคน บันไดก็ต้องสีพาสเทลอ่ะ ผ่านแล้วเหรอ ใช่ปะ เย้ทุกคนเราผ่านด่านนี้และมาได้แล้วนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ตีไปสิบสี่นาทีนะคะ เราก็ผ่านกันแล้วนะคะแย่ๆเราผ่านด่านนี้แล้วนะคะทุกคน แค่อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เนี่ยทุกคนเรามาตั้งแต่หลายด่านมากเลยเลยเราก็ผ่านแล้วนะคะ เส้นชัยแล้วเย้ นะคะทุกคน ก่อนจะไปดูคลิปอื่นนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะคะ อันนึงนะคะบ๊ายบาย